เกิดอะไรขึ้นสำหรับนักร้องลูกทุ่งเบิ้ล ปทุมราชโพสต์ข้อความแซบผ่าน Facebook ส่วนตัวถึงนักร้องคนหนึ่งให้รีบติดต่อกลับมาอธิบายถึงสิ่งที่ได้ทำไว้และจะลบโพสต์นี้ออกทำเอาชาวเน็ตแห่คาดเดากันใหญ่ว่านักร้องดังโพสต์ถึงใครโดยเบิ้ลโพสต์ข้อความว่านักร้องชอชายนามสกุลรถแห่ยิ่งใหญ่มาจากไหนทำไมทำร้ายจิตใจน้องผมแบบนี้บอลตาพระยาไม่ต้องสัมภาษณ์เป็นข่าวแค่มาอธิบายส่วนตัวเดี๋ยวลบโพสต์ให้นอกจากนี้ยังได้โพสต์ฝากทุกคนเอ็นดูน้องบอลที่จะมาทำงานอยู่ด้วยกันว่าฝากทุกคนเอ็นดูน้องบอลด้วยนะครับบอลจะมาอยู่วงผมเป็นลูกคู่และช่วยเหลือผมเหมือนที่น้องเคยทำกับผมแต่ครั้งนี้จะเป็นการมาอยู่ประจำวงของผมบอลไม่ได้มาอยู่กับผมแค่ถูกปฏิเสธจากใครแต่เขาคือคนที่ผมเลือกไว้ตั้งแต่แรกเพียงแต่น้องมันมาบอกผมเสมอมันอยากกลับไปดูแลแม่ที่ติดเตียงและอยากทำหน้าที่ในการทำการงานต่างๆที่เป็นอาชีพเกษตรกรของลุงป้าน้าอาจนวันหนึ่งได้ปรึกษาผมก็อยากไปทำงานกับบางคนเพื่อเรียนรู้น้องเป็นคนทักหาผมเองว่าจะเอายังไงผมแล้วแต่น้องเสมอบอลคือคนที่ผมรู้จักตั้งแต่สมัยเป็นทหารบอลออกจากตรงนั้นมาเพราะอยากตามหาฝันก็เพราะผมว่าบางครั้งการร้องเพลงเพราะมันไม่เท่ากับการมีเอกลักษณ์และมีเสน่ห์แต่มันก็ไม่เคยย่อท้อมันไม่เคยน้อยใจที่มันไม่เคยดังผมรักของผมความกตัญญูของบอลจะบอกทุกคนเองว่าสิ่งที่ผมโพสต์สิ่งที่ผมพูดเกี่ยวกับอะไรไม่ต้องทำให้มันดังไปมากกว่านี้เพราะแค่กระแสบางอย่างผมบอกมันเสมอว่ากระแสหรือการเป็นข่าวมันแค่ชั่วคราวแต่การกระทำและความสามารถที่เราโฟกัสกับชิ้นงานต่างหากที่เป็นของจริงอยากทำข่าวอยากคอมเมนต์ผมในทางที่ไม่ดีหรืออยากกดหัวเราะก็ได้ครับแต่ครั้งนี้ผมอยากระบายแทนน้องของผมเพราะมันอยากเงียบขอบคุณครับ